ปิดกล้องแล้วจ้า มนต์รักหนองผักกระแยง ณเดชน์โบนำทีมฉลอง ถ่ายทำกันมาหลายเดือนในที่สุดละครอารมณ์ดี มนต์รักหนองผักกะแยง ก็ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ งานนี้พระเอกของเรื่องอย่าง ณเดชน์ คุกิมิยะ ได้เผยความรู้สึกหลังละครถ่ายทำเสร็จผ่านทาง IG โดยหนุ่มณเดชน์ได้กล่าวเอาไว้ว่า การเดินทางของเขียว บทของณเดชน์ในเรื่องได้จบลงในวันนี้ ความเหนื่อยล้าได้หมดไป เหลือไว้เพียงความสุขและความทรงจำที่อบอุ่น ขอบคุณทุกชีวิตที่เดินทางออกมาตามหาความฝันของตัวเอง และพบเจอกับวันที่ย่ำแย่ที่สุดของชีวิต แต่ยังโชคดีที่มีครอบครัวที่พร้อมจะยอมรับ สนับสนุนให้กำลังใจ ให้อภัย และมอบความอบอุ่นให้ทุกชีวิตที่คิดจะกลับบ้านเมื่อยามท้อสิ้นหวัง ขอบคุณทุกชีวิตในละครเรื่องนี้ที่ช่วยวาดภาพความรักของสังคมคนบ้านนอกให้ทุกคนได้สัมผัส มนต์รักหนองผักกะแยง ล่าสุดค่ำคืนของวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาทีมงานจัดปาร์ตี้เลี้ยงปิดกล้องกันสุดมัน ม่วนซื่นโห่แซวมีพระนางอย่าง ณเดชน์ คุกิมิยะ และโบว์ เมลดา คอย entertain สร้างความบันเทิง แว่วๆมาว่า มนต์รักหนองผักกะแยง เตรียมลงจอให้ได้ชมกันเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะจ๊ะ
ฉันจะเดินเข้าไปพอเธอรู้ว่าฉันนั้นมองเธอ ฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มีคนฉันมาคนเดียวฉันมาเอามา